Hey new out Robux Mart.
To main me.
Koha.
You can't hang to a siwa 2 core jump on Robux.
Hey Ud, me Kong D.
Siamrshop ร้านเติม Robux ราคาสบายกระเป๋า มีทั้งระบบกลุ่มและ ID Pass ตั้งแต่ rate 5 ถึง rate 7 และยังเปิดให้บริการ 24 ชั่วโมง ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ
O Yila Robux Mod Tum Ni D.
LawaBux ร้านเติม Robux ราคามิตรภาพ มีทั้งแฟนเพจ Facebook แล้วก็เว็บไซต์
Yak Hob, Tamai Yak Farm, Tong Chai Vd Lub. High Level Farm, Ran Rub Farm Blocks Fruit. Rakatuk, Link Tai Lang Clip.
Yo what's up ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับสำหรับในวันนี้นะครับอยู่กับรายการMIUMAนักสุ่มนะครับคุณผู้ชมสำหรับในวันนี้นะฮะ ผมเนี่ยไปซื้อ Roblox Toy Code มาครับผมคุณผู้ชม ผมจึงเปิดรายการใหม่มาMIUMAนักสุ่มนะฮะ แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้สุ่มเยอะหรอกเพราะว่าอะไรรู้เปล่ารู้ไหมคุณผู้ชมไอ้ roblox toy code ฮะ แม่งโคตรแพงเลยฮะ แพงมากๆครับคุณผู้ชม ผมไปซื้อมาแค่โค้ดเดียวนะฮะประมาณ100กว่าบาทนะ ซึ่งคลิปนี้ฮะเราไม่มีสปอนเซอร์นะคุณผู้ชม ถ้าใครอยากสนับสนุนรายการนี้นะฮะก็ทักมาได้ส่วนตัว ใครอยากเป็นสปอนเซอร์ซื้อ roblox toy code ให้เราสุ่มนะทักมากันได้ นะครับ นี่ตอนนี้ผมอยู่ใน map อันนี้ไว้คุณผู้ชม อธิบายกันก่อนครับว่า roblox toy code นี่คืออะไรนะคุณผู้ชม roblox toy code นะครับมันเป็น โค้ดนะฮะที่เราจะได้ของแต่งตัวไว้คุณผู้ชมครับ ซึ่งมันหาซื้อในประเทศไทยนะครับค่อนข้างที่ยากมากๆๆๆๆเลยนะครับ ซึ่งผมก็ไปซื้อจากต่างชาติเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมจากพวกต่างประเทศนะฮะ ซึ่ง roblox toy code เนี่ยมันเป็นโค้ดนะครับที่แถมมากับของเล่นของ Roblox เลยคุณผู้ชม เนี่ยผมคุณผู้ชม มันจะเป็นโค้ดที่แถมจากของพวกนี้นะฮะนี่ฮะไอสีแดงๆอันนี้เนี่ยไอแผ่นนี้ครับคุณผู้ชม อันนี้นะครับคือโค้ดนะเว้ยคุณผู้ชมครับ มันจะเป็น exclusive item เว้ยคุณผู้ชม มันจะเป็นพวกของแต่งตัวเว้ย ซึ่งมันก็จะมีความเกลืออยู่นะฮะ แต่ไม่รู้ว่าคลิปนี้เราจะได้เกลือหรือเปล่านะ ซึ่งผมก็ลองซื้อมาสักโค้ดหนึ่งนะฮะ ถ้าเรตติ้งมันดีก็จะมีต่อเรื่อยๆนะ แต่ถ้ามันไม่ดีก็จะหยุดเพียงแค่นี้แหละ ถ้าแบบ คนดูชอบกันเนี่ย กดไลค์ให้ถึงสัก 500 ไลค์เนี่ย ถ้าถึง 500 ไลค์เนี่ยเดี๋ยวมีpart 2แน่นอนฮะสำหรับการสุ่ม Roblox toy code นะคุณผู้ชม จริงๆมันจะมีโค้ดหลายแบบนะที่ผมไปดูมา มันจะมีแบบว่าโค้ดที่แบบ แพงๆครับ เป็นเซตแบบเซตแม่งมหาโคตรแพงครับคุณผู้ชม ราคา 3,000 กว่าบาทนะฮะผมเห็น จริงๆผมก็อยากลองซื้อมานะ แต่ว่านั่นแหละกูไม่มีตังค์ ถ้าใครอยากสนับสนุนรายการนี้ก็สนับสนุนได้นะฮะ ถ้าถึง 3,000 ไลค์เนี่ยเดี๋ยวคลิปหน้านะฮะเดี๋ยวจะมาซื้ออันนี้เลยเว้ย ซื้อโค้ด3,500คุณผู้ชม ราคา 3,500 นะฮะ ซึ่งมันมีโอกาสที่เราจะได้ Red Valkyrie ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งก็เป็นไอหมวก Valkyrie นะฮะแต่ว่าจะเป็นสีแดงเว้ยเดี๋ยวผมจะเอารูปขึ้นให้นะเดี๋ยวไปหารูปขึ้นมาให้ อันนี้คุณผู้ชมเป็นเว็บสำหรับดูของต่างๆที่จะได้จากตัวนะฮะผมไม่แน่ใจว่าผมไปเอาโค้ดอันไหนมานะคุณผู้ชม แต่ว่าไอ้โค้ดที่ราคา 3,000 ที่ผมบอกเนี่ยเป็นโค้ดอันนี้เว้ยนี่เชเซอร์มันจะได้แบบของแบบนี้ฮะ มันจะมี Red Valkyrie ด้วยคุณผู้ชม ก็เป็นของที่แบบ เนี่ยอย่างไอ้สร้อยเนี่ยคุณผู้ชม สร้อยนี้แม่งน่าจะแพงมากเลยเว้ย แล้วก็เนี่ยสีทองเนี่ยมันแบบโค้ดราคา 3,000 กว่าบาทเลยฮะมันโคตรแพงเลยอะเอาละได้เวลาถึงการสุ่มของเราแล้วในวันนี้ฮะผมซื้อมาแค่โค้ดเดียวนะเพราะว่า ไม่มีตังค์ช่วงนี้ฮะขาดเงิน โอเคเราก็ปี้มาเลยครับ เอานะขอได้ของอะไรๆนะคืออยากได้ผมอยากได้แบบพวกหมวกอะไรเงี้ยคุณผู้ชมผมอยากได้หมวกอะ1 2 3กดปุ๊บ ตึมตืดึมนานจังเลยได้อะไรอะ แต่ อะไรอะไรเอ่ยอะไรเอ่ย หมุนติโอ้กูต้องมา verify อีก ชิบหายแล้ว เชี่ยแล้วนี่มันทำยังไงไม่ได้คุณผู้ชม ฟึบเฮ้ยอะไรอะคุณผู้ชม ผมได้ Audio Speaker Headphone เป็นหมวก yes ในที่สุดครับผมได้หมวกมาด้วยคุณผู้ชม คือเนี่ยที่อยากได้พอดีเลยเฮ้ยคุณผู้ชมสวยอยู่นะฮะอุ้ยตรงนี้เป็นหน้ายิ้มด้วยเว้ย โอเค ลองใส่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 ฮะเดี๋ยวลองใส่ดูนะครับคุณผู้ชมนี่เลยอันนี้โอ้โห แม่งดูเท่แปลกๆว่ะ ขอเอาหมวกอันนี้ออกก่อน อันนี้ผมอยู่ใน map อันนี้นะฮะเป็น map แบบโชว์ภาพสวยแล้วผมก็ลง ReShade อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อให้ภาพมันโคตรสวย โอ้โหแม่ง เอาดึงนะคุณผู้ชมมึงฟุ้งฟิ้งแปลกๆว่ะเพราะว่าของแม่งแบบฟุ้งฟิ้งแปลกๆว่ะคุณผู้ชมครับโอ้โหนี่ลองเอาทรงผมออกฮะจะได้เห็นชัดโอ้โห เฮ้ยผมก็ว่ามันก็ เกลือเปล่าวะ มันเกลือไหมเนี่ย คุณผู้ชมคิดว่าเกลือไหมฮะสำหรับของราคา100 กว่าบาท นะฮะ คุณผู้ชมคิดว่าเกลือหรือเปล่าสำหรับผมก็สวยอยู่นะ แต่ว่าต้องไม่ใส่ทรงผมเว้ยเขาต้องแต่งตัวแบบนี้คือต้องไม่ใส่ทรงผมเว้ยแล้วมันก็จะหัวโล้นแบบนี้แหละคุณผู้ชม มันเหมือนเป็นหูฟังนะฮะคุณผู้ชมครับซึ่งมันก็ไม่ค่อยจะคล้ายหูฟังสักเท่าไหร่นะฮะ แต่ผมชอบตรงนี้เว้ยที่เป็นหน้ายิ้มอะคุณผู้ชม บอกเลย ก็สำหรับผมถือว่าเกลือไหม ผมว่าผมไม่ได้ใช้อะน่าจะเกลือนะฮะมันอยู่ในโหมดไหนวะเนี่ยคุณผู้ชม Victory Figure หรือเปล่าฮะ เนี่ยมันมีหลายหมวดเลยเว้ยคุณผู้ชมครับ มันอยู่ในหมวดไหนไม่รู้อะ แต่มีอยู่หลายหมวดมากๆเลยฮะ จริงๆมันจะมีของเล่นด้วยเว้ยคุณผู้ชมครับแบบถ้าไม่ได้ซื้อโค้ดนะหรือว่าถ้าเราไปซื้อที่ต่างประเทศเนี่ยมันจะมีของเล่นเลยเว้ยเป็นโมเดลคล้ายๆเลโก้ครับคุณผู้ชม นี่ฮะมันคล้ายๆเลโก้นะประมาณนี้ แต่ว่าผมไม่ได้ซื้อมาผมซื้อมาแค่โค้ดนะฮะเดี๋ยวไว้วันไหนเนี่ยผมจะลองสั่งแบบของเล่นแล้วมารีวิวให้ดูนะครับคุณผู้ชม คือผมก็อยากได้เหมือนกันนะสักตัวสองตัว ในไทยก็จะมีขายอยู่นะครับแต่ว่าผมไม่รู้ว่าขายร้านไหนนะถ้าใครรู้ว่าคอมเมนต์มาได้นะฮะเดี๋ยวผมจะไปลองซื้อมาดูแต่แถวบ้านผมคงไม่มีนะแถวบ้านผมนี่เป็นบางนอกนะคุณผู้ชมชนบทนะฮะคือหรูสุดก็แค่เซเว่นนะครับแถวบ้านผมตอนนี้เนี่ยแม่งอะไรก็ไม่รู้ นะฮะเดี๋ยวไว้ผมจะลองสั่งมาดูนะบางทีอาจจะต้องสั่งจากต่างประเทศนะฮะบอกเลยค่าธรรมเนียมโคตรแพงแน่นอน <laughs> แพงจะจัดแน่ค่าธรรมเนียม โอเคครับเอาเป็นว่าคุณผู้ชมคิดว่าคุ้มหรือเปล่าฮะ <laughs> ถ้าคิดว่าคุ้มเนี่ยก็ คอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะฮะถ้าอยากให้มีการสุ่มแบบนี้ต่อนะครับคอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้นะครับคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมอยากให้คอมเมนต์ไม่ใช่อยากให้คอมเมนต์อยากให้สุ่มกันมาเยอะเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาจัดใน part ต่อไปนะครับ โอเคไปเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ ขอลาไปด้วยหมวกสุดฟุ้งฟิ้งไม่ใช่หมวกเขาเรียกว่าอะไรวะเนี่ย มันก็ไม่ใช่หูฟังเหมือนกันนี่หว่าว่าคืออะไรวะโอเคครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะฮะกูอย่างเกลือเลย รู้สึกว่าเกลือมากเลยวะถ้ามันได้ของที่เท่กว่านี้มันจะดีมากเลยโอเคไปเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบาย
แย่งนานมันไม่ต้องแย่งนานอย่างเนี้ยใช่ไหมคือมึงจุกนานอ่ะคือถ้าจุก